ทางแห่งความดี เรื่อง ความอิ่มในกามไม่มี ความอิ่มในกามทั้งหลาย ย่อมไม่มี เพราะฝน คือกหาปณะ กามทั้งหลาย มีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก บัณฑิตรู้อย่างนี้แล้ว ไม่ยินดีแม้ในกามที่เป็นทิพย์ สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ยินดีในความสิ้นไปแห่งตัณหา ความอิ่มในกามทั้งหลายย่อมไม่มี เพราะฝนคือกหาปณะ ข้อความตอนนี้ พระศาสดาตรัสพระทรงปรารภเรื่อง พระเจ้ามันทาตุราช ผู้ทรงมั่งคั่งเหลือเกิน ครองสมบัติแห่งจักรพรรดิราช สามารถให้ฝน คือรัตนะเจ็ดประการ ตกลงมาได้ด้วยเพียงปรบมือ ครองราชสมบัติ ในมนุษยโลก และไปครองสมบัติในเทวโลก อีกนานถึงสิบหกช่วง ของท้าวสักกะ เมื่อถึงเวลาสิ้นพระชนม์ ก็ยังอยากอยู่ ยังไม่อาจทำความอยากให้เต็มบริบูรณ์ได้ เพราะฉะนั้น พระศาสดาจึงตรัสว่า ความอิ่มในกามทั้งหลาย ย่อมไม่มี เพราะฝนคือกหาปณะ ถ้าจะพูดกันด้วยภาษาสำนวนสมัยใหม่ก็คือ มีเงินเท่าไรก็ไม่พอ ความหิวเงินของคน เป็นความหิวที่บำบัดเท่าไรก็ไม่พอได้เท่านี้ ก็อยากได้เท่านั้น พอได้เท่านั้นเข้าจริง พอหรือ อยากได้เท่าโน้นต่อไปอีก คนส่วนมากจึงหิวเงินอยู่เสมอ ถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็ม บางคนจนเพราะไม่มีจริงๆ แต่บางคนและส่วนมาก จนเพราะไม่พอ ได้เท่าไรก็ไม่พอ เมื่อยังจนเพราะไม่มีอยู่นั้น มีความต้องการว่า ถ้าได้เท่าคนนั้นคนนี้ในหมู่บ้านเดียวกัน ก็จะพอใจ แต่พอได้เข้าจริงๆ ความทะยานอยากก็วิ่งออกหน้าต่อไปอีก อยากเป็นที่หนึ่งในหมู่บ้าน พอถึงเข้าจริงก็ไม่พออีก อยากเป็นที่หนึ่งในตำบล ในอำเภอ ในจังหวัด ในภาค ในประเทศ ตลอดจนถึงในโลก การแข่งขันกันในกลุ่มชน มีทุกๆกลุ่ม ทั้งกลุ่มเล็กและกลุ่มใหญ่ การที่ต้องแข่งขันกันว่าใครจะแน่กว่าใครนี่เอง เป็นเหตุให้ทะยานอยากไม่มีที่สิ้นสุด แรงทิฏฐิมานะของมนุษย์ เป็นกระแสที่ไหลเชี่ยวอยู่เสมอในจิตของเขา ผลักดันให้มนุษย์วิ่งไปโดยไม่ยอมหยุดในความทะยานอยาก เพียงแรงกามและแรงทิฏฐิก็มากอยู่แล้ว ยังแถมแรงกิเลสอื่นๆ เช่นความริษยา ความแข่งดีเป็นต้น บวกเข้ามาอีก ไม่ต้องสงสัยเลย มนุษย์ที่ห่างเหินพุทธธรรม ไม่มีทางหยุดได้ มีแต่ช่วยใส่เชื้อให้ไฟความอยากโหมแรงยิ่งขึ้นในการแข่งขันกันนั้น ยังมีความลามกอื่นๆตามมาอีก เช่นการใส่ร้ายป้ายสี การยกตนข่มเขา การดูหมิ่นผู้อื่นที่ไม่สามารถเสมอตน ล้วนแต่เป็นกิเลสร้ายในสังคมทั้งนั้น ตราบใดที่มนุษย์ ยังไม่รู้จักจำกัดขอบเขตแห่งความต้องการของตน ตราบนั้น มนุษย์จะพบกับความสมบูรณ์พูนสุขไม่ได้เลย เขาจะมีแต่ความเร่าร้อนกระวนกระวายอยู่ตลอดกาล ยิ่งมีมาก ยิ่งอยากมาก กินเท่าไหร่ไม่รู้จักอิ่ม เงินนั้น ถ้าให้เกียรติมันมากนัก ถึงกับยอมให้มันเป็นนายเรา เราก็จะลำบากมากเหลือเกิน เพราะมันเป็นนายที่โง่ และทารุณ จะใช้เราอย่างโง่ๆ และใช้ให้ทำความชั่วได้มาก คนบางคน เว้นความชั่วบางอย่างได้เพราะไม่มีเงิน ทำความดีบางอย่างได้เพราะจนอยู่ พอรวยเข้าก็ลืม เงิน ใช้มันอย่างทาสก็ไม่ได้ เพราะถ้าใช้มันมากเกินไป พอมันไปกันหมด เราก็เดือดร้อนเหมือนกัน จะให้ทำอย่างไร ก็ต้องใช้มันอย่างมิตร อย่างสหาย ใช้มันแต่พอดี เมื่อจำเป็นต้องบอกใช้ไหว้วาน มันก็จะเป็นมิตรเป็นสหายกับเราได้ตลอดไป เงิน ไม่ชอบคนที่ดูถูกมัน และไม่ชอบ คนที่ยกย่องเทิดทูนมันเกินไป เพราะฉะนั้น เมื่อมีพอสมควรแล้ว ก็พอเสียบ้าง มีมากนัก เหลือกินเหลือใช้มากเกินไป ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ ทิ้งไว้ให้ลูกหลานที่เกียจคร้านถลุงเล่นหมดไปจนได้ ตนเองก็ไม่มีที่พึ่งในสัมปรายภพ อาจต้องตกนรก หรือไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เปรต หรืออสุรกาย ภูมิใดภูมิหนึ่ง ในอบายภูมิสี่ กามทั้งหลาย มีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก กามในที่นี้ หมายถึงกามคุณห้า คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ กล่าวอย่างสั้นก็คือ การประกอบเมถุนกรรมของสัตว์ ในกามาวจรภูมิ เพราะกามทั้งมวล ไปสิ้นสุดลงที่เมถุนกรรม หรือการเสพกาม การบริโภคกาม การที่สัตว์โลกยังติดอยู่ในกามสุข ก็เพราะพวกเขาไม่เคยเลยสักครั้งเดียวในชีวิต ที่จะได้รับสุขอื่นใด อันสูงกว่ากาม ประณีตกว่ากาม เหมือนกบ ในสระจ้อย ไม่เคยเห็นน้ำในทะเลสาบ ในทะเลหลวง หรือในมหาสมุทร เหมือนเด็กยากจน ที่วนอยู่ในหมู่บ้านของตัว ไม่เคยออกไปจากบ้านนั้น ไม่เคยเห็นคฤหาสน์หรือปราสาทราชวัง จึงสำคัญผิดว่า ที่นี่เท่านั้น คือแดนแห่งบรมสุข กามสุขนั้น เป็นสุขชั้นต่ำที่สุด ในบรรดาสุขสิบชั้น แต่เนื่องจากคนส่วนมาก ไม่เคยได้ริมรสของฌานสุข และนิพพานสุขเลย จึงรู้แต่กามสุข และติดใจอยู่ในกามสุขนั้น เหมือนเด็กเลี้ยงโคที่ขี่แต่โค และดื่มแต่น้ำในหลุมเท้าโค หรือน้ำในสระที่ขุ่นคลักด้วยโคลนตม ไม่เคยได้ดื่มน้ำที่ใสสะอาด จึงไม่มีโอกาสเปรียบเทียบ และดูเหมือนไม่อยากจะเปรียบเทียบ เพราะออกจะเชื่อเสียแล้วว่า ไม่มีสุขใดยิ่งกว่ากามสุข คนบางพวก ไม่ได้ทั้งสองอย่าง คือไม่ได้ทั้งกามสุข และเนกขมสุข ซึ่งเหนือกว่ากามสุขนั้น ทั้งนี้เพราะมัวลังเล ไม่แน่ใจ จะเอากามสุขก็ไม่กล้า จะเอาเนกขมสุข ก็ไม่มีความพยายามพอให้ถึงได้ จึงเสียทั้งทางน้ำและทางบก มองจากทัศนะของพระอริยเจ้า ท่านเห็นว่า กามทั้งหลาย ทั้งไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน มีทุกข์มาก มีพิษมาก ร้อนเหมือนก้อนเหล็ก มีความคับแค้นเป็นมูล มีทุกข์เป็นผล รวมความว่า กามนั้น มีความสุขเจืออยู่เพียงเล็กน้อย แต่ความทุกข์ที่ตามมานั้น มีมากนัก พรรณนาไม่หมดสิ้น ความชอกช้ำระบมเพราะความผิดหวังในรัก ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ การประหัตประหารกันเพราะอาศัยกามเป็นเหตุ ภาระหนักในการต้องทำมาหากิน เลี้ยงลูกเมีย ความเจ็บป่วยบางอย่างอันเนื่องมาจากกาม เหล่านี้ ล้วนแสดงให้เห็นถึงพิษของกามทั้งสิ้น เพราะเหตุนี้กระมัง นักปราชญ์ท่านจึงพรรณนาโทษของกามไว้ว่า เหมือนหัวฝี เหมือนลูกศร เหมือนของที่ยืมเข้ามา เหมือนเนื้อที่ติดกระดูก เหมือนผลไม้มีพิษ บัณฑิต รู้อย่างนี้แล้ว ไม่ยินดีแม้ในกามที่เป็นทิพย์ สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงยินดีในความสิ้นไปแห่งตัณหา เพราะความสิ้นตัณหา ก็คือความแห้งไปแห่งกาม ตัณหานั้นมีสามประเภทคือ หนึ่ง กามตัณหา คือความดิ้นรนหากาม สอง ภวตัณหา ความดิ้นรนหาความเป็น คืออยากเป็นนั่นเป็นนี่ อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และความติดในภพ พอใจในภพ อยากเกิดอีก สาม วิภวตัณหา ความระอิดละอา อยากผลักอารมณ์และสิ่งที่มีแล้วเป็นแล้ว ท่านเรียกว่า อยากไม่เป็น เมื่อสิ้นตัณหาทั้งสามนี้แล้วก็เรียกว่า สิ้นเหตุแห่งทุกข์ เข้าถึงภาวะแห่งสุข อันไพบูลย์ ไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนความสุขเล็กน้อยในตัณหานั้น เป็นความสุขอันไม่ยั่งยืน เปลี่ยนเป็นทุกข์ได้เสมอ ท่านเรียกว่า วิปริณามทุกข์พระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้ เพราะทรงปรารภภิกษุผู้อยากสึกรูปหนึ่ง มีเรื่องย่อดังนี้ ภิกษุรูปหนึ่ง ออกบวชด้วยศรัทธา อุปัชฌายะทรงไปเรียนอุเทศ ในที่แห่งหนึ่ง ครั้งนั้น โรคเกิดขึ้นแก่โยมบิดาของท่าน โยมประสงค์จะเห็นพระผู้บุตร แต่ไม่อาจเห็นบุตรเพราะอยู่ไกล เขาบ่นเพ้อถึงบุตร เมื่อใกล้ตายได้สั่งบุตรผู้เป็นน้องชายของภิกษุนั้นไว้ว่า ให้มอบทรัพย์จำนวนหนึ่งร้อยกหาปณะ ให้แก่พระพี่ชายของเธอด้วย ดังนี้แล้วได้มอบทรัพย์หนึ่งร้อยกหาปณะไว้ให้ แล้วตาย เมื่อภิกษุหนุ่มนั้นกลับมา น้องชายได้เล่าเรื่องทั้งปวงให้ฟัง และถามว่า จะให้ทำอย่างไรกับทรัพย์หนึ่งร้อยกหาปณะ ภิกษุหนุ่มตอบว่า ฉันไม่ต้องการกหาปณะนั้น เธอเก็บไว้เถิด ต่อมาไม่นานนักเขาคิดว่า ประโยชน์อะไรด้วยการเที่ยวบิณฑบาตขออาหารจากบ้านคนอื่น เรามีทรัพย์อยู่หนึ่งร้อยกหาปณะ พออาศัยเลี้ยงชีพได้ เราสึกดีกว่า เธอคิดดังนี้แล้ว ถูกความไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์บีบคั้น จึงสละกรรมฐานและการสาธยายอุเทศ จนผายผอมลงมาก พวกภิกษุและสามเณรเห็นและสงสัยจึงถาม ท่านบอกว่า กระสันอยากสึก ภิกษุหนุ่มและสามเณรได้พาท่านไปหาพระอุปัชฌายะ อาจารย์ทราบแล้วได้พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสถามว่า ทำไมจึงอยากสึก พระนั้นทูลตอบว่า มีทรัพย์อยู่หนึ่งร้อยกหาปณะ อยากจะใช้ทรัพย์นั้นเลี้ยงชีพ พระศาสดา ให้นำก้อนกรวดมาหนึ่งร้อยก้อน แทนกหาปณะหนึ่งร้อย และให้แยกเป็นส่วนๆสมมุติว่า ส่วนนี้ห้าสิบ เพื่อการเลี้ยงชีพในขั้นแรกที่ยังทำมาหากินไม่ได้ ส่วนนี้ยี่สิบสี่ เพื่อซื้อโคสองตัว เท่านี้เพื่อซื้อพืช แอก ไถ จอบเสียม และอุปกรณ์อื่นๆเมื่อนับอยู่อย่างนี้ กหาปณะไม่พอ ยังขาดอีกมาก พระศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ กหาปณะของเธอมีน้อยนัก กหาปณะเพียงเท่านี้ จะให้ความทยานอยากในใจเต็มได้อย่างไร ดังนี้แล้วตรัสเล่าเรื่องพระเจ้ามันทาตุราชให้ภิกษุฟัง แล้วตรัสพระคาถา ตามที่ยกไว้เบื้องต้นว่า ความอิ่มในกามทั้งหลาย ย่อมไม่มี เพราะฝน คือกหาปณะ กามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก บัณฑิต รู้อย่างนี้แล้ว ไม่ยินดีแม้ในกามที่เป็นทิพย์ สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ยินดีในความสิ้นไปแห่งตัณหา มีนัยยะดังพรรณนามาแล้ว เมื่อจบเทศนา ภิกษุรูปนั้น ได้บรรลุโสดาปัตติผล